กลัวไวยากรณ์กลัวคำศัพท์เกาหลี เข็มขออนุญาตเอามาอีกรอบนะคะ กลัวไวยากรณ์กลัวคำศัพท์เกาหลี อยากฝึกพูดแต่ทำไม่ได้สักที ต้องเซตนี้เก่งเร็วแน่นอน ขออภัยในความเสี่ยงสูงนะคะ เซตนี้ประกอบไปด้วยปูพื้นฐาน หนังสือฝึกอ่านชินกู ไวยากรณ์พื้นฐานหนึ่งแล้วก็แบบฝึกหัดของเขาค่ะ มาเดี๋ยวเข็มจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าน้องเขาทำอะไรได้บ้าง <laughs> ถูกเพื่อเอาเอาเปิดไม่ออก ในเล่มนี้เนื้อหาที่จะได้เรียนคร่าวๆนะคะ ก็คือทริคการอ่านออกเสียงสระพยัญชนะ แบบฝึกหัดการคัดลายมือ ทริคการออกเสียงตัวสะกดสองตัว การเชื่อมเสียงโยงเสียงเจ็ดหลัก การถอดเสียงสระภาษาไทยที่ยากๆเป็นภาษาเกาหลี ตัวเลขแบบจีนและแบบเกาหลี เวลา วันที่ การนับวันเดือนปี ลักษณะนามที่คนเรียนเริ่มต้นต้องรู้ พร้อมทั้งแบบฝึกหัดและเฉลยในเล่ม ไปดูตัวอย่างเนื้อหาด้านในเล่มกันค่ะ ในหน้านี้หลังจากที่นักเรียนเรียนพยัญชนะเรียบร้อยแล้ว เข็มจะมีเกมเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนทบทวนอีกครั้งหนึ่ง และในเล่มจะมีเกมและแบบฝึกหัดให้ทบทวนอีกหลายแบบเลยค่ะ สนุกแน่นอน นอกจากพยัญชนะแล้ว นักเรียนก็จะได้เรียนรู้สระเป็นลำดับถัดไป ผสมคำออกเสียงให้เก่งยิ่ง ใครที่งงเรื่องตัวสะกดสองตัวในภาษาเกาหลี เข็มทำการสรุปรวบรวมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งตัวอย่างวิธีการใช้งานและแบบฝึกหัด อยากออกเสียงชัดออกเสียงเป๊ะ เข็มใส่กฎการออกเสียงมาให้แล้วทั้งเจ็ดอย่าง พร้อมสเต็ปการอ่านให้ชัดแจ๋ว ฝึกตั้งแต่ประโยคสั้นๆถึงประโยคยาว เล่มนี้มีคำอ่านภาษาไทยให้นักเรียนได้ฝึกใช้ด้วยนะ แบบฝึกหัดแบ่งเป็นเลเวลความยากให้นักเรียนลองฝึกใช้ด้วยนะคะ ใครอยากถอดเสียงสระภาษาไทยเป็นภาษาเกาหลีชัดๆ เล่มนี้เข็มก็จัดให้ค่ะ เช่นชื่อตัวเองเขียนเป็นเกาหลีอย่างไรเป็นต้น ตัวเลขวันที่ที่ต้องใช้งานจำเป็นต้องรู้ค่ะ เข็มมีตัวเลขจัดมาให้แล้วทั้งเลขจีนเลขเกาหลีตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งพันล้านเลยค่ะ พร้อมแบบฝึกหัดจำเป็นอ่านเสร็จปุ๊บใช้ได้เลยค่ะ การบอกเวลาทั้งตอนเช้ากลางวันกลางคืนบอกเป็นหลักนาทีหลักวินาทีมีให้หมดนะคะ เข็มเป็นกำลังใจและเชียร์ให้ทุกคนฝึกอ่านภาษาเกาหลีให้เป็นเร็วๆนะคะ ที่สำคัญเล่มนี้สามารถใช้เรียนประกอบกับคลิปได้ด้วยค่ะ อ่านภาษาเกาหลีคล่องแล้วเล่มถัดมา ต่อด้วยเล่มที่แนะนำให้ใช้ในการฝึกอ่านมากที่สุด มาต่อกันที่เล่มนี้เล่มฝึกอ่านชินกูค่ะทำไมเราถึงต้องมาต่อกับน้องคนนี้ เพราะว่าน้องคนนี้จะไม่มีคำอ่านภาษาไทยให้แล้วนะคะ เนื่องจากนักเรียนจะสามารถอ่านออกได้อย่างคล่องแคล่วตั้งแต่เล่มปูพื้นฐานแล้วค่ะ เล่มนี้จึงเป็นเหมือนเล่มฝึกทักษะการอ่านโดยเฉพาะ ได้เห็นประโยคการใช้งานจริง ได้เห็นโครงสร้างของประโยคภาษาเกาหลีเบื้องต้น ก่อนเริ่มเข้าเล่มไวยากรณ์จริงค่ะสำหรับใครที่อยากฝึกอ่านแบบเนื้อหาแปลกใหม่ บอกเลยว่าตอนจบพีคมาก เล่มนี้มีคลิปเสียงประกอบให้ด้วยค่ะ เล่มต่อไปไปสู่หนังสือไวยากรณ์ระดับต้น ไวยากรณ์พื้นฐานหนึ่งและแบบฝึกหัดของเขา เข็มใส่ไวยากรณ์ให้แบบไม่กักเน้นๆไปเลย ห้าสิบเอ็ด ตัวค่ะ เพราะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไวยากรณ์เป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่จะทำให้เราสื่อสารได้ตามที่ต้องการ เข็มจึงคัดมาให้เน้นๆแล้ว เพราะอยากให้ทุกคนนำไปใช้ได้จริงอย่างมีคุณภาพ การผันประโยคที่หลายคนสับสนก็มีอยู่ในเล่มนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าจะเก็ตทุกไวยากรณ์ จนสามารถสร้างประโยคเพื่อใช้สื่อสารได้เอง ในระดับพื้นฐานอย่างคล่องแคล่วได้เลยค่ะ เล่มนี้เรียนกับเข็มในคลิปสอนให้ละเอียดกว่า แปด ชั่วโมงเลยค่ะ นักเรียนที่ได้หนังสือไปและยังไม่แน่ใจว่าลำดับการเรียนหนังสือเป็นอย่างไร ไม่ต้องกังวลนะคะ เข็มใส่แผนผังเข้าไปให้เพิ่มอีกด้วย สามารถดูตามลำดับเล่มที่มีและดูเล่มที่ต้องการรับเพิ่มได้เลยค่ะ ข้างในมีรายละเอียดมาให้แล้วแบบละเอียดมาก ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยค่ะ